โย่สวัสดีทุกคนกันด้วยผมอีกแล้ว TUTOR วันนี้ผมจะมาอธิบายว่าเกม Skibidi Toilet Blockade Battlefront มันเล่นยังไงนะ มันมีคนขอมาคนหนึ่งเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะสอนเล่นคร่าวๆเลย อย่างแรกเราจะต้องไปที่หน้าเมนูเกม โอเค พอเราเข้าเกมมาแล้วเราก็จะมาอยู่ในหน้านี้นะ เราจะต้องกด play ไป นี้คือ Endless ซึ่งเอาไว้ฟาร์มเงิน Story Beta อันนี้ผมก็ยังไม่ได้เล่น Private ถ้าคุณมีเซิร์ฟวีก็เล่นได้กับเพื่อน ส่วนอันนี้จะเป็นโหมด อันนี้เดี๋ยวผมค่อยทำแยก ผมมาสอนเรื่อง Endless กันพอเราเข้า Endless ไปปุ๊บ พอเราเข้า Endless มาใช่ไหม สมมติเราเป็นผู้เล่นใหม่ กดเราจะต้องกดตรงนี้ หรือว่ากดจุดก็ได้ แต่ผมแนะนำให้กดตรงนี้ เราจะมาเจอกับหน้าเลือกตัวละครวันนึงเรามาโหลดก่อน เราจะมีแค่ Cameraman นะตอนแรก นี่ Cameraman อันนี้คือว่าไททันสามารถซื้อได้ เดี๋ยวผมค่อยทำเดี๋ยวผมค่อยสอนส่วนกาชานี้จะเป็นพวกตัวละครนะที่หาได้ยากๆนะ และส่วนต่อไปก็คือตัวละคร ผมแนะนำผู้เล่นใหม่ให้ซื้อ Speaker Man มาก่อน แล้วก็ฟาร์มเงินไปเรื่อยๆจนซื้อ Large Cameraman ได้ แล้วก็ฟาร์มเงินไปเรื่อยๆเลย ให้ซื้อพี่คิริโตะส่วน quest เดี๋ยวผมค่อยทำแยก โอเคสมมติเราเป็น Cameraman เรากด equip ไป แล้วก็กด ready ถ้าเราไม่กด ready มันก็จะไม่เริ่มให้เรานะ นี่เราเป็น Cameraman ใช่ไหม เดี๋ยวผมจะสอนเล่น Cameraman เดี๋ยวพวกตัวละครเดี๋ยวผมค่อยทำคลิปแยกนะ ถ้าเกิดใครอยากให้ผมทำต่อผมขอ10ไลค์ อันนี้คือ shop เราสามารถซื้อได้ผมยังไม่มีเงิน weapon ก็คือพวกปืน Other ก็คือ อันนี้ก็คือแบบพวกเลนกรองแสงหูฟังเนี้ย jetpack ก็คือ jetpack ส่วน Titan Request Speaker Request กับ Special Titan Request เดี๋ยวผมค่อยทำคลิปแยก โอเค แล้วก็ต่อไปจะเป็นการสอนว่าเราจะหาเงินได้จากไหนแบบหาเงิน เราต้องรอ shop ไปก่อน โอเค เราจะหาเงินได้จากพวก Skibidi Toilet ตรงนั้น โดยการทำให้มันลงไปติดบั๊กบนพื้น แล้วเราก็จะได้ C มา แล้วส่วนว่าเราจะได้เงินตรง main หลักยังไง ตรงเมนูเกมเราจะต้องจบ wave ให้ได้ แล้วก็ถ้าเกิดเรามี Engineer Engineer สามารถใส่พวก jetpack ให้เราได้เลย ก็การเล่นคร่าวๆก็ประมาณนี้ ก็ใครอยากให้สอนเล่นอีกผมขอ10ไลค์แล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบาย